เอาพาไปก่อน
โอ
เอามีมาตา
้ โจรลักบักพร้าวครับพี่น้องครับ
เอา
สร้างดอนเด้อครับสร้างดอน
อันเดียวนะ
เอามาล้างหน้าให้เฒ่าแก่ต๋องครับ
หน่วยละพันก็พอแล้วเนาะ
ช่างโก้ก็เป็นพยาน
ลูกละพัน
อันเดียวอันเดียวนะ
อืม
คุณพุ่นเด้อคุณสั่งเอาเฒ่าแก่เพิ่นเด้อ
คนกินกับคนอันนี้ไผหนัก
เสียตองบ่
ลูกพี่ลูกพี่ให้เอา
กว่ากัน
ลูกพี่บ่
ลูกพี่อุ้ย
โอ้
นู่นแท้
ก่อนได้
เกือบเกียร์
บ่แม่น แก่แล้วบ่นี่
เนื้อมันจังได้กินเนื้อหลาย
เอาเอาพนันกันเบิ่ง
แต่แต่มะพร้าวคัน คันซ้ำนี่เนื้อโอ้ยน้ำมันแสบกว่าอ่อนเลย
เดี๋ยว
ลองอ่อนเนี่ยเอามามืดแล้วมาถูกเพื่อนละ
บ่ลองก่อน
ตา เอามีดมาเถอะ
<laughs> มาแล้วครับมีด เอ้มีดนี้มันคุ้นๆนะนี่ เนาะเหมือนเคยเห็นวันแรกแรกเนาะ
เมียก็ไม่เอาเมียก็ไม่เอา มีมีเมียก็บ่ได้ดิ
เรียกหน้าเขามาเลย
โอ้คำนี้ก็คุ้นๆนะนี่
มีมีนี่เมียก็บ่ดิ
มีดมีดมีดทีมบนเนี่ย
ไผล่ะ
เนี่ยเลย
ผู้ใดล่ะสิฮอดเมีย
มีดมีดนี่ทีมบนเนี่ย ไปยิง
กูจะบ้าแล้วดิ
กูจะบ้า
โอ้ก่อนก่อนก่อนที่เราสิ แล้วว่าจังไหนก่อน
ต้องคุณเด้อ บ่บุญ
ไปใส่ละ
กูจะบ้าบ่มาเห็นกูจะบ้า
ไปไหน ไปกับบามีกูจะบ้า ไม่เก่งเกินไปเหรอหัวหน้า
นี่ครับมีดแบบนี้เลย
เพราะเนี่ยนั่นว่าเรา
วันแรกที่มานี้เขาให้การต้อนรับเป็นอย่างดี
ด้าน ครอบมีปัญหาในครอบครัวเพราะว่าแกเป็นคนแบกซึ่งสองสามเฮือน
พวกเขา
อืม
ประมาณนี้
ยังเงินจะเสียจิต
แกเสียสินนู่นแกดีดว่ะ
ไปเต็มกราบบ่เต็มกราบ
เต็มกราบมาเลยหล่นมาเลย
เราก็
เออมือนี้มือเหตุงานสาวอบตมา
มากเออเป็นบอกบ๊อบเนี่ยเมื่อเช้าก็ต้องมา
เออสาวอบตมา
มามาเจบุญ
ไปยังบุญที่ได้ไปยังบุญที่ได้
มามาเจบุญกินนั่นอีกตัวหนึ่งแซ่บแซ่บ
นั่นสั่งอีกแล้วสั่งอีกแล้ว
เป็นไง
กูจะบ้า
อย่านะ
นั่นเอาไอ้เขากินน้ำดี
กินผู้เดียวอีกโอ้ยเบิ่งเขานั่งรอ
อู้แซ่บแซ่บแซ่บเพียง
เออ
เอ้ย
มาต่อไป
เนื้อละห้าร้อยอ่ะหารกัน
เออหาร่อยกันที่ใจเถอะ
โอนมา
ไป
จำรอยสิบรอยไปเลยกลางหนึ่งก่อน
เออตาแซ่บเอ้า
แซ่บเพียง
เออ
กินอยู่นี่แซ่บ
เอาไป
เอากินกินกิน
เดี๋ยวเอาไหมไหม
เหนือพอดีเลย
เนี่ยพ่อ
นี่ครับ
ประเด็กปีนเขาไปใส่
โจรขโมยมะพร้าวครับ
ฮัลโหล
นี่หลักฐานครับ
เปลี่ยนล้างหน้าเลยพี่หน้าบริสุทธิ์เลย
อ่า บ่พี่อยู่สารคามนี่บ่ทันได้กลับ
บักบ้อมเนี่ยมันตื่นขึ้นมาโอ้
ยัง
จงไว้แล้วนี่นายเฮาน่ะ
หัวพาตุกไปเอาใหม่จิ
กลับมื้อนี้ล่ะเป็นหยัง
บักบ้อมบักบ้อมมันตื่นขึ้นมาเอาหน้าควาวล้างหน้าบักบ้อมน่ะเบื้องหน้ามันใสอย่างนั้น
อู้เสียบอ่ะ
<laughs>
บ้าเลยนะมันขโมยคนดีนะ
อ๋อ
มันกูจะบ้าสิ
หาเงี้ยหิวเลยลูก
รถไฟเอาพินนะ เออลองเข้าไปถามอีกทีเผื่อ
ใส่ใส่เฮ็ดทากูจะบ้าถือมีดมาพร้อมมึง
พูดกับ
เออเออเออ
พูดอยู่ในเหตุการณ์
พี อาร์